พื้นเนี่ยเราเล่นได้ใช่ไหมครับ นั่งกับพื้น พื้นนั่งพื้นครับ ใครอยู่ในนี้ขึ้นไปนั่งบนพื้นปูนก็ได้นะครับเลือกเรานั่งนะครับ เป็น เนื้อท้องนะครับกล้ามเนื้อท้อง ยันไว้นะครับ ให้เราทุกคนเกร็งกล้ามเนื้อท้องไว้ดันตัวขึ้น กดลง ได้ไหม ขึ้นเลยครับ กดลงครับ อ่าแล้วงั้นเอาอีกท่าหนึ่งง่ายๆเตะเท้า สลับ วางก้นไว้ที่พื้นนะครับทิ้งลำตัวไปด้านหลัง เกร็งกล้ามเนื้อท้องไว้ นะครับ อ้าวพอ จะเป็นการทรมานเกินไป เงินขึ้นเลยครับ จริงๆท่าที่เอามาให้เนี่ยถือว่าบริหารกล้ามเนื้อท้องได้เป็นอย่างดีนะครับเพียงแต่ว่าบางครั้งสถานที่เราไม่อำนวย นานๆเรามาเจออย่างนี้สักครั้งเอามาให้ นะครับเดี๋ยวไว้มีโอกาสคงได้ร่วมงานกันอีกนะครับ ตอนนี้แอโรบิกจบเพียงเท่านี้
คุณพี่ครับสนใจครับ
ย้ายต่ำกว่าย้ายเกินห้าห้าครับ ย้ายต่ำกว่าห้าสิบนะ
เชิญนะครับมาทดสอบสมรรถภาพทางร่างกายของท่านฟรีนะครับมาลงทะเบียนก่อนตรงนี้นะครับ
โทรไว้งั้นเราวัดไม่ได้ไงไม่นิ่ง
วันนี้เรามีนักกายภาพบำบัดนะครับแล้วเรามีนักวิชาการ เกี่ยวกับการส่งเสริมสุขภาพนะครับมาให้คำแนะนำปรึกษากับพวกเรานะครับผู้ที่ออกกำลังกายด้วย นะครับ อุปกรณ์นะครับในการที่จะฟิตเนสนะครับด้านนู้น
ขาละสองร้อยห้าสิบกุ้ง ขาละสองร้อยห้าสิบ
ตามตามคิวนะครับตามคิวผมไม่เห็นนะครับตามคิวนะครับ
ไม่ต่ำห้าสิบกันนะฮะ
ตามไปนะครับไปต่อไปครับ
รอบก่อน
ที่เราบอกนะครับ
ตรงนี้เดี๋ยวถ่ายรูปไว้ ติดไป
ท่านการุณ
ไม่ได้ติดไฟใช่ปะ
ไม่ได้ติดไฟดีครับ
งมกันมืดๆละอันนี้ อืมความจุปอดดีพี่แต่ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อไม่ค่อยมี <laughs> ไม่ค่อยมีแรง
ลงทะเบียนแล้วนะครับเดี๋ยวมารอเพื่อจะวัดความดันนะครับจากนั้นเราจะเข้าไปเช็คใน สมรรถภาพร่างกายไม่ว่าจะเป็นการวัดความแข็งแรงของกล้ามเนื้อความจุของปอดนะครับ ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ